เรื่องต่อไปที่จะเล่าอ่ะ มีชื่อเรื่องว่าไอตัวแดง มันเป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของกูเอง คือเป็นกูแล้วก็คนรอบๆตัวกู
คือเพื่อนๆมึงก็เจอด้วย
คือกูก็เจอด้วยแล้วเพื่อนกูก็เจอด้วย เรื่องนี้มันเริ่มตั้งแต่สมัยที่กูเรียนอยู่มอต้น มันก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง กูก็เรียนตามปกติ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เพื่อนกู เพื่อนกูชื่อมิน ก็มาโวยวายว่ามันเจอตัวอะไรไม่รู้แดงๆ ไอ้มินมันเล่าว่ามันเจอตัวอะไรก็ไม่รู้แดงๆ กลมๆยาวๆ หันมาจ้องมันตาโตมาก มันจ้องมาที่เพื่อนกูตาโตมาก ก็เหมือนเจอสัตว์ประหลาดเหมือนเจอของแปลกอะมันก็อยากจะกลับไปดูแต่มันก็ไม่กล้าไปดูคนเดียว มันก็ชวนเพื่อนกูคนหนึ่งไปดูด้วย ชื่อไอ้เจมส์
อืม
หลังจากที่มันกลับมา ไอ้เจมส์มันก็เงียบไปเลย ถามยังไงก็ไม่ตอบ มัน มันเหมือนโกรธอ่ะ มันไม่ยอมคุยไม่ยอมพูด เงียบเงียบเงียบไปเลย
ไม่เล่าให้พวกมึงฟังด้วย
พอไปถามมันมันก็บอกมึงไม่ต้องรู้หรอกอย่ารู้เลย กูก็แบบอยากรู้ไงว่าอะไรวะตัวแดงๆ ก็เลยไปดู แต่กูก็ไม่เจออะไร ทีเนี้ยเรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว จนกูเข้าม.ปลาย กูก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอะไรอ่ะ มันไม่รู้คืออะไรก็เลยไม่ได้ใส่ใจ
อืม
แต่วันนั้นกูกำลังจะเข้าห้องน้ำแล้วในก่อนที่กูจะเข้าไปในห้องน้ำอ่ะ กูก็เจอ กูรู้ทันทีเลยว่าเนี่ยคือตัวแดงที่เพื่อนกูเล่าอ่ะ เรื่องสมัยมอต้นมัน flashback เข้ามาในหัว ตัวมันแดงๆ เกาะอยู่ที่กำแพงขดอยู่ในซอก กูเห็นมันเป็น เป็นซอกตรงกำแพงอ่ะ ตัวมันประมาณแมวเว้ย หันมามองกู กูก็อยากรู้ว่าคืออะไร กูก็ชะเง้อเข้าไปดูนึกว่ามีตัวเดียว มันมีสองตัว
มีขามีแขน
คือไม่กล้าเข้าไปดูรายละเอียดว่ามันเป็นยังไง เห็นว่ามันขดอยู่ในซอกแดงๆ แล้วหันมามองกู
หันมามองมันไง ขยับคอมอง
คือมันมองกูนิ่งเลยเว้ย มันหันมามองกูอยู่แล้วอะ ทีนี้ความเหี้ยมันคือตรงนี้เว้ย เมื่อวานอะ กูเพิ่งเจอ อยู่ตรงตึกสิบห้าที่มึงจอดรถนั่นแหละ
อืม
จะไปดูปะล่ะ คือถังดับเพลิง
จริงไหมเนี่ย ใช่เหรอ
ฮะ
มันคือถังดับเพลิงจริงเหรอ เหี้ยอะไรวะ
เป็นยังไง ฮะ เออคือถังดับเพลิงไอ้เหี้ย